ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ ฝึกฝนกระบี่ที่แปด กดอาวุธจักรพรรดิออกมา ผนึกบันทึกสวรรค์กาลเวลาและมิติบินออกมาจากหน้าผากของจางลั่วเฉิน ก่อให้เกิดลักษณะที่แปลกประหลาดพร้อมกับเปล่งแสงที่ส่องประกายออกมา กลุ่มของเพลิงที่ชำระล้างสีฟ้าบินออกมา ที่ใจกลางของเพลิงที่ชำระล้างมีพระราชวังสีทองลอยอยู่ มันมีเสาสามสิบหกต้นรอบล้อมพระราชวัง พระราชวังดูอ่อนช้อย และมีพลังของมหาเซียน โชคดีที่จางลั่วเฉินได้ขัดเกลาอาวุธจักรพรรดิโดยใช้เพลิงที่ชำระล้างเพื่อให้พลังของมหาเซียนมีความดุร้ายน้อยลงมิฉะนั้นก็คงจะไม่สามารถจัดการได้ง่ายขนาดนี้ นี่คือกฎอาวุธจักรพรรดิที่แม้แต่มหาเซียนก็ต้องการ มันถูกสร้างขึ้นจากกฎสายเซียนหลายร้อยล้านข้อ จางลั่วเฉินรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เขาถือพระราชวังสีทองเอาไว้ในมือและปล่อยพลังสมาธิของเขาเพื่อสัมผัสถึงพระราชวัง จากนั้นเขาก็ยิ้ม บรรพบุรุษอูจินเข้าใจถึงวิถีกระบี่มาก่อนเช่นกัน และเปรียบเทียบแล้วเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนัก มีกฎสายกระบี่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น ข้อเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แม้ว่ามหาเซียนจะขัดเกลาวิถีเซียนได้เพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังเหนือกว่าเซียนระดับสูงสุดอยู่มาก มีกฎสายกระบี่เพียงข้อเดียวในร่างกายของจางลั่วเฉิน แต่มีกฎสายกระบี่ หนึ่งแสนสองหมื่น ข้อในกฎอาวุธจักรพรรดิของบรรพบุรุษอูจิน นี่คือช่องว่างระหว่างพลังของเซียนระดับสูงสุดและมหาเซียน บรรพบุรุษอูจิน วิชาเอกของเขาคือสายไฟที่ลุกโชน ดังนั้นจึงมีกฎเหล่านั้นมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านในวังทองคำ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของวังทองคำ มหาเซียนเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ส่วนข้าเป็นเพียงหิ่งห้อยเมื่อเทียบกับสิ่งนั้น จางลั่วเฉินถอนหายใจ เมื่อเขากลับไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์หยวนซู เขาได้รับคำเชิญจากมหาเซียนจิ๋วหลิง และมหาเซียนจี้เมี่ย ซึ่งทำให้เขาภูมิใจ อย่างไรก็ตาม เขามีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นแขกของมหาเซียน หลังจากตรวจสอบกฎอาวุธจักรพรรดิของบรรพบุรุษอูจินแล้ว จางลั่วเฉินก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับพลังของมหาเซียน ซึ่งทำให้เขารู้ว่าเขาอ่อนแอเพียงใด มหาเซียนเหล่านั้นเชิญข้าไปที่งานเลี้ยงของพวกเขา เพราะข้าช่วยให้โลกกวางหันชนะการต่อสู้คุณความดีขั้นเซียน ซึ่งช่วยไม่ให้โลกกวางหันกลายเป็นสนามรบต่อไป พวกเขาอาจรับรู้ถึงพรสวรรค์และศักยภาพของข้าด้วย แต่ไม่มีทางที่พวกเขาจะใช้พลังของข้า ข้ายังห่างไกลจากขั้นมหาเซียนยิ่งนัก ข้าต้องฝึกฝนต่อไป จางลั่วเฉินเข้าใจตัวเองดี เขาสงบสติอารมณ์ ปลดปล่อยพลังสมาธิ และเริ่มเข้าใจกฎวิถีกระบี่ข้อแรกของกฎอาวุธจักรพรรดิ แม้ว่าเขาจะมีกฎอาวุธจักรพรรดิ แต่เขาจำเป็นต้องเข้าใจกฎวิถีเซียนก่อน หลังจากเข้าใจกฎของวิถีเซียนอย่างถ่องแท้แล้ว เขาก็สามารถเปลี่ยนกฎเหล่านั้นให้กลายเป็นกฎสายเซียนของเขาแทน มันมีกฎวิถีกระบี่ในกฎอาวุธจักรพรรดิ หนึ่งแสนสองหมื่น ข้อ จางลั่วเฉินจำเป็นต้องเลือกกฎเพื่อศึกษา และทำความเข้าใจจนกว่าเขาจะสามารถเขียนไปในแบบของเขาเอง และอธิบายว่ามันหมายถึงอะไร หลังจากนั้นอักขระตัวนั้นก็จะเป็นของจางลั่วเฉินเอง ทุกกฎวิถีกระบี่คืออักขระ ตราบเท่าที่ข้าสามารถเข้าใจกฎวิถีกระบี่สามข้อ และถ่ายโอนไปยังแม่น้ำสื่อสวรรค์ได้ ข้าจะมีกฎสายเซียนสี่ข้อในร่างกายของข้า ทำให้ข้ากลายเป็นราชาเซียนครึ่งก้าว พูดง่ายกว่าทำ จางลั่วเฉินอุทิศเวลาทั้งหมดให้กับการฝึกฝน นอกเหนือจากกฎอาวุธจักรพรรดิแล้ว เขายังหยิบคัมภีร์สามเล่มออกมา เพื่อทำความเข้าใจกับกระบี่ที่แปด พวกมันคือสมุดบันทึกกระบี่ที่แปดของเซียนกระบี่ซิเวนจี สมุดบันทึกกระบี่ที่แปดของจักรพรรดิกระบี่ และสมุดบันทึกกระบี่ที่แปดของจักรพรรดิหญิงชื่อเหยา พวกมันเป็นตัวแทนความเข้าใจกระบี่ที่แปดของเซียนกระบี่ซิเวนจี จักรพรรดิกระบี่ซิเว่หงเฉิน และชื่อเหยา พวกเขาบันทึกการรับรู้ของพวกเขาเมื่อพวกเขาฝึกฝนกระบี่ที่แปด และจางลั่วเฉินได้คัดลอกพวกมันมาเมื่อตอนที่เขาอยู่ในภาคเหลียงอี้ เขาศึกษาบันทึกของเซียนกระบี่ซิเวนจีเพราะเขาเป็นศิษย์ และเขาเป็นอาจารย์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดของจางลั่วเฉินเมื่อเขาเริ่มฝึกฝน เขาศึกษาบันทึก เขาศึกษาบันทึกของจักรพรรดิกระบี่ซิเว่หงเฉิน เนื่องจากเขาเป็นผู้ฝึกฝนกระบี่ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดตั้งแต่สมัยโบราณ และความสำเร็จในวิถีกระบี่ของเขาก็ถึงจุดสูงสุด ไม่มีผู้ฝึกฝนกระบี่คนไหนถูกเรียกว่าจักรพรรดิกระบี่ เขาศึกษาชิวเหยาเพราะต้องการเอาชนะนาง กระบี่ที่แปดเป็นระดับที่แปดของเคล็ดกระบี่ไร้อักษร ผู้คนต่างมีความเข้าใจที่แตกต่างกันเกี่ยวกับพวกเขา และพวกเขาก็เดินไปตามเส้นทางกระบี่ที่แตกต่างกัน เซียนกระบี่เสวียนจีได้รับอิทธิพลมาจากลัทธิเต๋า ดังนั้นเขาจึงคิดว่ากระบี่ที่แปดเป็นตัวแทนของเฉียน คุน ซุน เจิ้น คาน ลี่ เกิน และตุ้ย ซึ่งเป็นตัวแทนของสถานที่ต่างๆแปดแห่ง แปดคำนี้พัฒนามาจากวิถีกระบี่ของเขา และคำทั้งแปดก่อตัวเป็นเจตนากระบี่ ท้ายที่สุด เขารวบรวมพลังแห่งสวรรค์และโลก สร้างวิถีกระบี่สวนกัง ซึ่งสามารถทำลายดินแดนที่อยู่ห่างออกไป หนึ่งพัน ลี้ได้ สำหรับซิเว่หงเฉิน เขาแยกกระบี่ที่แปดออกเป็นแปดกระบวนท่า ลม ฝน ฟ้าร้อง สายฟ้า ดวงดาว ดวงจันทร์ เมฆ และแสง และรวมพวกมันไว้ในเคล็ดกระบี่นางฟ้าบิน เขาใช้ความตั้งใจของกระบี่ในการแสดงวิชาของเขา และเขาสรุปเจตนากระบี่โดยใช้วิชากระบี่ สำหรับชื่อเหยา นางคิดว่ากระบี่ที่แปดเป็นหกทิศทาง ตะวันออก ใต้ ตะวันตก เหนือ ขึ้น ลง โดยตัวนางเองมีกระบี่อยู่ในมือ พวกเขาเป็นเสาทั้งแปด เมื่อนางแสดงมันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบบดขยี้ศัตรูซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ถ้าพวกเขาไม่สามารถป้องกันได้ พวกเขาจะถูกฆ่าตาย พวกเขาเข้าใจวิถีกระบี่จากเคล็ดกระบี่ไร้อักษร และคำสั่งสอนของผู้อาวุโสของพวกเขา พวกเขาก็เปลี่ยนมันเป็นกระบี่ที่แปดของพวกเขาเอง หลังจากผสมผสานเข้ากับความเข้าใจของพวกเขาเอง ตอนนี้จางลั่วเฉินกำลังศึกษาการรับรู้ของพวกเขา และพยายามสร้างกระบี่ที่แปดของเขาเอง แม้ว่าพวกเขาจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันเกี่ยวกับกระบี่ที่แปด แต่พวกเขาก็แบ่งกระบี่ที่แปดออกเป็นหกระดับ หลังจากเสร็จสิ้นทั้งหกระดับเท่านั้น จึงจะสามารถสร้างวิถีกระบี่ส่วนกลางได้ จางลั่วเฉินเคยเห็นเซียนกระบี่จิวโหยวแสดงวิถีกระบี่ส่วนกลางมาก่อน และพลังนั้นไม่อาจจะสามารถต้านทานได้ และไร้เทียมทาน เขาก็หายอำนาจนั้น แม้ว่าจางลั่วเฉินจะเอาชนะเซียนกระบี่จิวโหยวได้ แต่เขายังไม่สามารถปัดป้องวิถีกระบี่ส่วนกลางของเขาได้ จางลั่วเฉินหลับตาลง รวบรวมปราณเซียนและสร้างสิ่งมีชีวิตในทะเลปราณของเขาเพื่อฝึกฝนวิชากระบี่ ครั้งนี้จางลั่วเฉินตัดสินใจที่จะเริ่มต้นด้วยสมุดบันทึกของจักรพรรดิกระบี่ซิเว่หงเฉินเพื่อสรุปเจตนากระบี่ในกระบี่ที่แปด เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และจางลั่วเฉินก็ได้ฝึกฝนในมิติด้านในของผลึกกาลเวลาและมิติเป็นเวลาสองเดือน <laughs> เขาทำได้แล้ว จางลั่วเฉินอ้าปากค้างขณะถือกฎอาวุธจักรพรรดิ จางลั่วเฉินใช้เวลาสองเดือนในการเพิ่มกฎวิถีกระบี่อีกข้อที่ทะเลปราณของเขา ส่วนที่ดูเหมือนง่ายนี้กลับเป็นส่วนที่ยากที่สุด และเมื่อเขาทำสำเร็จสิ่งต่อไปก็จะง่ายขึ้น ถ้าเขาเพิ่มกฎวิถีกระบี่อีกสองกฎ เมล็ดพันธุ์แห่งกฎก็จะถูกฝังรากอยู่ในทะเลปราณของเขา ซึ่งหมายความว่าเขาจะกลายเป็นราชาเซียนครึ่งก้าวแล้ว จางลั่วเฉินใกล้จะเป็นราชาเซียนครึ่งก้าวแล้ว ดูเหมือนว่าข้าจะพัฒนากระบี่ที่แปดขึ้นมาบ้างแล้ว บางที่อาจจะมีความเข้าใจที่ดีขึ้นถ้าข้าได้ใช้วิชากระบี่อีกครั้ง จางลั่วเฉินเดินออกมาจากผลึกกาลเวลาและมิติ แล้วเรียกกระบี่โบราณเฉินหยวนพุ่งออกมาจากหน้าผากของเขา เขามาถึงน้ำพุเซียนที่อยู่ใต้หน้าผา ซึ่งมีพืชหน้าตาประหลาดทุกชนิดทุกสีและมีกลิ่นหอม แสงเซียนที่ออกมาจากกลีบทำให้พื้นที่นี้ดูเป็นเหมือนดินแดนมหัศจรรย์ สุบ ขณะที่จางลั่วเฉินยกกระบี่ขึ้น เขารู้สึกว่ามีลมก่อตัวขึ้น ทำเสียงคล้ายเสียงหอน ลม จักรพรรดิกระบี่เสวี่ยหงเฉินเข้าใจขั้นแรกของกระบี่ที่แปดว่าลม สายลมจะพัดพากระบี่ จางลั่วเฉินก้าวไปข้างหน้าและกวัดแกว่งกระบี่ของเขา เขาไม่ได้กระตุ้นอักขระบนตัวกระบี่ แต่มีร่องรอยของแสงกระบี่บินออกไป ลากเป็นเส้นโค้ง และมันไม่หายไปจนกว่าเวลาจะผ่านไป ฝน จากนั้นเขาก็เปลี่ยนวิชากระบี่ของเขา และมิติก็บิดเบี้ยว หมอกก่อตัวเป็นละอองฝนนับพันลอยอยู่ในอากาศเป็นประกายระยิบระยับ เม็ดฝนยังคงตกลงมาเมื่อจางลั่วเฉินเปลี่ยนกระบวนท่า ฟ้าร้อง จางลั่วเฉินใช้กระบวนท่ากระบี่ทั้งแปด ลมฝนฟ้าร้องสายฟ้าดวงดาวพระจันทร์เมฆและแสง กระบวนท่าทั้งแปดที่เขาเข้าใจแตกต่างจากจักรพรรดิกระบี่ซิเว่หงเฉิน จางลั่วเฉินไม่ได้กลับลงบนพื้นหลังจากใช้กระบวนท่า ซึม กลีบดอกไม้ปลิวว่อนจากพื้นก่อตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมล้อมรอบจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินเก็บกระบี่ของเขากลับยิ้มและคิดว่าในที่สุดข้าก็ฝึกฝนระดับต้นของกระบี่ที่แปดสำเร็จ นี่ควรจะเป็นระดับแรก มันยอดเยี่ยมมากที่เขาสามารถบรรลุระดับแรกของกระบี่ที่แปดได้ เซียนกระบี่จิวโหยวใช้เวลาสองร้อยปีในการสร้างกระบี่ที่แปด เซียวเฮยปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของจางลั่วเฉินโดยมีปีกปกคลุมร่างกายเผยเห็นเพียงหัวแมวเท่านั้น ไม่เลวจะพัฒนาขึ้นมาก งั้นเรามาสู้กันข้าอยากเห็นว่าข้าพัฒนามากขึ้นแค่ไหน จางลั่วเฉินกล่าว ไม่ต้องรีบร้อนข้ามาที่นี่เพื่อบอกเจ้าว่าเทพจันทราได้ส่งเครื่องเซียนทั้งหมดจากประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงมาที่นี่แล้ว จางลั่วเฉินกล่าวว่าข้ายังต้องใช้เวลาในการเป็นราชาเซียนครึ่งก้าว เจ้ารับผิดชอบพวกเขาทีข้าจะให้ทรัพยากรฝึกฝนแก่เจ้าฝึกฝนพวกเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จางลั่วเฉินใช้เวลาฝึกฝนสี่เดือนในผลึกกาลเวลาและมิติ แต่ข้างนอกนั้นเพิ่งผ่านไปหนึ่งเดือน เจ้าไม่อยากเจอพวกเขาเหรอเจ้าไม่อยากรู้หรือว่าใครเป็นคนที่พาพวกเขามาที่นี่น่ะ เซียวเฮยกระพริบตายิ้มและบอกใบ้ถึงจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินก็ดูอ่อนโยนเขาสะบัดกลีบดอกไม้บนศีรษะและไหล่ของเขาออกไป ไปกันเถอะพาข้าไปหาพวกเขา แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน